คุณวีระ สมความคิดเนี่ยแกเป็นเจ้ากรรมนายเวรกับเขมรนะครับแกไปพิทักษ์รักษาแผ่นดินเนี่ยบริเวณหลักเขตที่60กว่าๆเนี่ยที่เขาตะควายอะไรนี่นะครับปราสาทตะควายเนี่ยและถูกเขมรจับไปติดคุกตั้ง3
อืม
ปีถือว่าภาระหน้าที่ในการพิทักษ์รักษาแผ่นดินเนี่ยแกก็เป็นคนที่อยู่ในแนวหน้าคนหนึ่งและแกก็เห็นว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องที่จะทำให้ประเทศไทยเสียอธิปไตยใหญ่หลวงมากและเป็นเรื่องที่ยอมไม่ได้เด็ดขาดแกเลยประกาศก้องเลยนะครับว่า เรื่องนี้แกขอเป็นเจ้าภาพจองกฐินเรื่องนี้ คุณวีระ สมความคิดเนี่ยแกเป็นเจ้ากรรมนายเวรกับเขมรนะครับแกไปพิทักษ์รักษาแผ่นดินเนี่ยบริเวณหลักเขตที่60กว่าๆเนี่ย ที่
อืม
เขาตะควายอะไรนี่นะครับปราสาทตะควายเนี่ยและถูกเขมรจับไปติดคุกตั้ง3 ปีแกก็ถือว่าภาระหน้าที่ในการพิทักษ์รักษาแผ่นดินเนี่ยแกก็เป็นคนที่อยู่ในแนวหน้าคนหนึ่งและแกก็เห็นว่าเรื่องนี้ เป็นเรื่องที่จะทำให้ประเทศไทยเสียอธิปไตยใหญ่หลวงมากและเป็นเรื่องที่ยอมไม่ได้เด็ดขาดแกเลยประกาศก้องเลยนะครับว่า เรื่องนี้แกขอเป็นเจ้าภาพจองกฐินเรื่องนี้
อืม
และก็จะร้องให้มีการดำเนินการถึง3เรื่อง โดยคำร้องที่1เนี่ย ก็จะไปยื่นคำร้องต่อผู้ตรวจการแผ่นดิน ในข้อหาว่ามีความพยายามจะทำผิดรัฐธรรมนูญในข้อแบ่งแยกราชอาณาจักร ก็ขอให้ถอดถอนคณะรัฐมนตรีออกจากตำแหน่ง แล้วก็ขอให้ห้ามปฏิบัติหน้าที่ด้วยนี่เป็นยื่นอันนี้นะครับ ซึ่งเมื่อยื่นแล้วเนี่ยผู้ตรวจการแผ่นดินก็มีเวลา ตรวจสอบไต่สวนไม่เกิน60วัน
อืม
ถ้า60วันแล้วไม่ทำหน้าที่หรือทำไม่เสร็จนะครับคุณวีระเพิ่งเป็นผู้ร้องเนี่ย มีสิทธิ์เอาเรื่องไปยื่นต่อศาลรัฐธรรมนูญได้โดยตรง ถ้าปกติคนเราเนี่ยเราเป็นประชาชนนะครับกฎหมายมันตัดสิทธิ์เราหมดทำอะไรไม่ได้ต้องไปผ่านองค์กรอิสระพวกนี้ก่อน
ค่ะ
แต่สำหรับผู้ตรวจการแผ่นดินถ้าไม่ทำหรือทำไม่เสร็จเนี่ยผู้ร้องก็มีสิทธิ์ไปร้องศาลได้เองคำร้องที่2คุณวีระก็ถือว่าการที่ทำให้ประเทศไทยเสียอธิปไตยนี่นะครับ เป็นความผิดฐานกบฏในราชอาณาจักรแม้เป็นความพยายามทำอยู่เนี่ยก็ผิดแล้ว ก็ซึ่งเป็นเรื่องนี้ก็จะเป็นถ้าในกรณีนี้ก็อยู่ในอำนาจของปปช.แกก็จะไปร้องต่อปปช.เพื่อให้ตรวจสอบไต่สวนและส่งเรื่องต่อ
อืม
ศาลฎีกาแผนกคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองเพื่อเอาผิดครม.ทั้งคณะ
อืม
ทำไมถึงเอาผิดครม.ทั้งคณะเดี๋ยวจะว่าต่อนะครับ และที่3เนี่ย พรรคการเมืองที่ไปทำให้ประเทศชาติเสียเอกราชอธิปไตยไปพรรคการเมืองนั้นก็มีความผิดด้วย ซึ่งเป็นอยู่ในอำนาจของนายทะเบียนพรรคการเมือง แกก็จะไปยื่นคำร้องอีกฉบับหนึ่งต่อนายทะเบียนพรรคการเมือง เพื่อให้เสนอกกต.ลงมติส่งศาลรัฐธรรมนูญให้ยุบพรรคการเมืองนั่นเสีย
ค่ะ
เพราะตอนนี้เรื่องนี้ เรื่องก่อกูลเรื่องผลประโยชน์ทับซ้อนเนี่ยจึงเป็น3เรื่องแล้วนะครับจะเป็น3คำร้อง
อ๋อ
ซึ่งมีการจองกฐินกันไว้เรียบร้อยแล้ว
อืม
และเนื่องจากเรื่องนี้เป็นเรื่องใหญ่ที่กระทบต่อคนจำนวนมาก และผู้คนนี่ ที่ถูกเขาหาว่าคลั่งชาติเนี่ยนะครับแท้จริงเขาเป็นคนรักชาติเขาก็จะมาร่วมกันรักษาแผ่นดินนี้ เขาก็เลยไปช่วยคุณวีระกันเป็นอันมาก
อืม
เวลานี้นักกฎหมายหน้าใหม่หน้าเก่าพวกครูบาอาจารย์พวกผู้อาวุโสทั้งหลายในวงการกฎหมายเนี่ย ก็แห่ยกทัพไปช่วยคุณวีระกันในการที่จะ ทำคำร้องเรื่องเหล่านี้นะครับซึ่งผมเชื่อว่าไม่นานนะคุณวีระคงจะไปยื่นนะครับ
อืม